ฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับใน All New Pajero Sport ตัวนี้ สองพันสิบแปด นะครับเป็นสมาชิกกลุ่ม Pajero Sport Thailand ด้วยนะครับ ประธานคือป่าลุ้นนะครับหรือพี่รุ่นของเรา เปิดปิดได้ สี่ จุดครับ ตัวนี้มาติดตั้งพร้อมเซ็นเซอร์เท้านะฮะ เปิดจากรีโมทนะฮะอ่ะผมล็อกล็อกรถก่อน กด unlock ค้างไว้นะครับ รถปลดล็อกฝาท้ายเปิดขึ้น อัตโนมัติเลยนะฮะเอาของมาเก็บหรือมาหรือมาเอาของที่รถนะครับ ยังไม่เดินทางต่อกดปิดด้วยรีโมท ก็จะต้องทำการล็อกรถซ้ำด้วยนะครับ เพราะประตูทุกบานมันจะไม่ล็อกนะกดล็อก ถ้ายังไม่เดินทางต่อนะครับ จุดที่สองก็มือบีบเดิมครับ ปกติต้องบีบแล้วดึงขึ้นนะฮะเราแค่อันนี้เราแค่บีบเฉยๆปุ๊บรถปลดล็อก กระจกกลางออก ฝาท้ายเปิดขึ้นให้ออโต้ตัวนี้เป็นโช้คตรงรุ่นนะครับ เป็นกล่องเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง กรดูดบน สวิตช์ในเบ้าตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะใดๆทั้งสิ้น เราเจาะร้อยสายข้างละหนึ่งรูเท่านั้น ปิดแบบ soft soft close สามเซ็นเซอร์เท้านะฮะเตะบริเวณข้างซ้ายนะครับ เซ็นเซอร์เท้าจะทำงานเฉพาะตอนที่รถดับเครื่องแล้วเท่านั้นนะฮะถ้ารถสตาร์ทอยู่หรือกุญแจอสวิตช์ on อยู่นะฮะจะไม่ทำงาน เตะเข้าไปปุ๊บรถล็อกอยู่ปลดล็อกนะครับฝาท้ายเปิดขึ้นอัตโนมัติ เตะปิดก็เช่นกันนะฮะเดินเข้าไปได้ยินเสียงปี๊ดแบบนี้นะครับโช้คตัดการทำงานแล้วปุ๊บถ้าคุณจะเปิดอีกทีนะฮะได้ยินเสียงปี๊ดนะฮะนั่นคือเขาเสร็จสิ้นสถานะการทำงานของการสั่งงานครั้งนั้นแล้วนะครับเราค่อยสั่งงานเข้าไปใหม่ระบบกันกระแทกนะครับเปิดมาปุ๊บมีอะไรเนี่ยผมเอามือยันไว้ฝาท้ายก็จะหยุดลงนะครับไม่ไม่เปิดขึ้นต่อไม่ฝืนต่อไปนะครับเป็นระบบเปิดกันกระแทก สอดมือเข้าไปกดปุ่มปิดนะฮะระบบกันหนีบพวกนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยที่มาในชุด control อยู่แล้ว กดปิดครับ ผมจะให้หนีบขาเลยนะฮะแบบนี้ขึ้นไปนั่งกันแบบนี้หนีบกันชัดๆปุ๊บมันไม่หนีบนะครับจริงๆมันแค่มาสัมผัสโดนตัวเรา ตัวโช้คก็จะเด้งเปิดขึ้นไปโอเคสวิตช์ภายในรถนะครับอยู่ทางฝั่งขวาถ้ารถปลดล็อกอยู่ดับเครื่องจอดแบบนี้นะครับกดได้เลยปุ๊บฝาท้ายปิดกดอีกทีครับเปิดฝาท้าย ในกรณีที่ เราขับรถออกไปนะครับสำหรับตัวตัวนี้ จะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติ สมมติออกไปรถล็อกนะฮะ คุณไม่สามารถกดเปิดกดปิดตรงนี้ได้นะครับในกรณีที่รถมันล็อกอยู่ แบบนี้นะฮะ เพราะนั้น เราจะต้องทำการปลดที่ master ก่อน แล้วก็ถึงจะเปิดได้นะครับ อ่านี่สถานะประตูเปิดนะฮะ โอเคขอบคุณนะเอ็มครับก็มาจัดสองรายการเลยจอ Android ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า มาที่ระยองนะฮะ ก็มาพร้อมทีเดียว ขอบคุณครับ สนใจติดตั้ง accessory ติดตั้งแบบนี้นะครับทั้งจอ Android ฝาท้ายไฟฟ้าและอุปกรณ์อื่นๆก็ติดต่อน้าเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับ